จังหวะให้ดึงเบรกมือครับ แล้วก็ drift โอ้โห เป็นไง <laughs> drift ขึ้นไปข้างบนกันเลยทีเดียว
เคยเห็นไอ้ช่องนั้นน่ะดิฟสวยมากเลย
ใช่ช่อง yamatum เปล่า
<laughs>
<laughs>
ใช่แล้วป่ะน่าจะใช่แล้วป่ะ
โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่yamatum Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม hashiriya drifter ครับผม ตอนนี้เกมอัปเดตใหม่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็รถที่ผมได้ทำการแต่งนะครับ 1,000 แรงม้านะครับผม นั่นก็คือเจ้า 86 ของผมนั่นเองนะฮะ ตอนแรกเนี่ยที่ผมแต่ง1,000 แรงม้าเนี่ยมันเป็นบั๊กเว้ยทุกคน ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นบั๊ก แล้วคราวนี้ตอนนี้รถผมเหลือ 772 แรงม้า <laughs> เหลือแค่ 700 กว่าแรงม้าเองนะครับผม จาก1,000 แรงม้า โอ้เสียดายมากเลยนะครับ แล้วก็อัปเดตใหม่ที่มีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้นะ Lucky Spin นะครับผมไม่รู้มันจะ Lucky จริงๆหรือเปล่านะครับ ก็มีเหรียญให้สุ่มรู้สึกว่าจะเป็น 3 เหรียญนะ เหรียญเงินเหรียญทองแล้วก็เหรียญอะไรสีฟ้าๆเนี่ยเขาเรียกเหรียญอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราจะลองกดเข้าไปดูซิเขาเรียกเหรียญ Premium Ticket นะครับผม อ๋อมันคือตั๋วนั่นเองนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยเราก็สามารถซื้อนะ ซื้ออย่างเดียวนะครับผมรู้สึกว่าจะแพงพอสมควรนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรใหม่ โอเค มีตังค์อยู่ 200,000 ไปซื้อรถใหม่ดีไหม น่าสนน่าสนไปซื้อรถใหม่ดีไหม buy car ดูซิ มีรถอะไรให้เราน่าซื้อบ้าง โอ้ มีรถฟรีด้วยนะครับทุกคน เป็นรถ 350Z นะครับ แต่วิธี unlock คือเราจะต้องดูโฆษณานะครับผม ช่วงนี้ช่วงเทศกาลนะครับ ลด 50% นะครับผม R34 เฮ้ยวันนี้เราเอา R34 ไปขับดีไหม มีงบอยู่ 250,000 ครับ R34 ก็น่าสนนะ R34 แสนเดียวนะครับผม ซื้อเลย 100,000 นี่มากับเครื่อง RB26 นะครับผม twin turbo นะฮะ280 ม้า เราก็จะเอาไปแต่งนะครับผม แต่งเพิ่มแต่งเพิ่ม เบาะครับผม เบาะนี่มีให้เปลี่ยนนะครับ เบาะคนซ้อนนี่ผมเอาออกไปเลย <laughs> ส่วนเบาะคนขับนะครับผม เอาออกเลยดีไหมเอาออกจะขับยังไงไรบ้า <laughs> ฝากระโปรงมีฝาคาร์บอนด้วยนะครับ วิ่งหลังวิ่งหลัง วิ่งหลังเอาเดิมๆไหม ผมใส่อันนี้ ต่อไปก็ท่อครับ ท่อเราขอใหญ่ๆไว้ก่อน ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นควันยางนะ รู้สึกว่าถ้าจะปลดล็อกจะดูโฆษณาก็ได้ หรือจะใช้เหรียญตรงนี้ซื้อก็ได้นะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วครับผม R34 ของเรานะครับ ส่วนพวกลวดลายอะไรนี่ ผมขอไม่ใส่แล้วกัน มาไปวิ่งสักด่านหนึ่งไปด่านไหนดี career ไหม ไม่เอาดีกว่าไปออนไลน์ครับผม ออนไลน์สักรอบหนึ่งนะ อุ้ยห้องนี้คนเยอะว่ะ นี่เอารถเราไปวิ่งหน่อย แย่ อุ้ยห้องนี้คนเยอะมาก โอ้โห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 เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ <laughs> แหกโค้งโชว์ แหกโค้งโชว์กันเลยทีเดียว โอ้ drift คนเดียวไม่มันเลยต้องหาคนมา tandem ด้วยแล้ว ต้องหาคนมา drift ด้วยแล้วครับจังหวะนี้ นี่ drift ลงเขา drift ลงเขา ทาคุมิไปส่งเต้าหู้ตอน หน้าหนาวนะครับผมหิมะตกหิมะตกเอ้าทาคุมิ <laughs> ทาคุมิเป็นไรอ่ะ ทาคุมิรถคว่ำครับผม ไปไว้ไปไว้ไปไว้ ไป drift ลงเขา drift ลงเขา drift แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็สนุกไปอีกแบบนะครับ แต่ว่ามันจะงงๆนิดนึง <laughs> ส่วนตัวผมชอบมุมมองแบบเนี้ย มุมมองแบบบุคคลที่3นะครับ แล้วก็มุมกล้องนี้เลยนะมุมกล้องที่4ดึงเบรกมือเอี๊ยดโอ้โหเป็นไงโอ้โห แหกโค้งดีครับจะเหลืออะไร ไปข้างล่างไปข้างล่าง ข้างล่างนี่มีลานหิมะให้เราวิ่งอยู่ นอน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 เฮ้ยเหินหน่อยเหินหน่อยสักรอบดิ ยี่ฮู <laughs> ไปกันเลยเฮ้ยตรงนี้ไปได้วะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องมาตรงนี้ ติดแล้วติดแล้วไปไม่ได้แล้ว มันต้องมีสักช็อตหนึ่งสวยๆครับจังหวะให้ดึงเบรกมือครับแล้วก็ drift โอ้โหเป็นไง <laughs> drift ขึ้นไปข้างบนกันเลยทีเดียว แรงจัดประหลัดบอก จังหวะนี้ครับดึงเบรกมือครับ drift drift โอ้โหเป็นไง <laughs> ถ้ามันถ่ายรูปช็อตเมื่อกี้ได้ถ้ามันคงจะเฟี้ยวน่าดูนะครับ จังหวะนี้ครับ drift นี่ทาคุมิยังอายครับผม มึงกล้าทำไปได้ยังไง <laughs> โดดไปเลยเย้ เอาอัปเดตเดี๋ยวนี้มี friend list ด้วยนะครับผม เราสามารถ add เพื่อนกันในห้องได้ด้วยว่ะอย่างนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวสิครับสวยงามเลยครับแบบนี้ อัปเดตใหม่มาแบบนี้ก็ดีนะถือว่าใช้ได้เลยครับมา drift อีกรอบนึง เย้ฮูโอ้โหเป็นไง <laughs> อันนี้มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ชวนนะครับน้องมาเล่นด้วยนะครับผมจากช่องอะไรนะ
BM Onijung ค่ะ
เอางี้เหมียวแนะนำตัวก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเหมียวนะคะ จากช่อง BM Onijung นะคะ
เย้
เย้
<laughs> มีเอฟเฟกต์ด้วยมีเอฟเฟกต์ด้วยเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะพาน้องเหมียวนะครับผมมา
<laughs>
drift รถเล่นด้วยกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปห้อง career กันเลยดีกว่าเอ้ยห้อง career มาห้องออนไลน์เดี๋ยวเหมียว drift เลยเดี๋ยวพี่
แดม
drift ตาม
โอเคค่ะ ไป
จัดไป
โอ้คนเยอะ
โอ้โหไปยังไว <laughs> อย่ามาทำตามไม่ทันนะ <laughs> ไปครับผม นี่
คุณจริงเชียงคงจริงไปแล้ว
โอ๊ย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  <laughs> นอกจากจะตามไม่ทันแล้วยังแหกโค้งด้วย yamatum ของแท้เริ่มออกลายแล้วครับทุกผู้ชมฮะ
<chuckles>
ไปครับเราก็จะ drift ตามเหมียวไปครับผม โอ้ย drift ตามเหมียวไม่ได้เลยว่ะ เหมียวปรับยางกิฟเท่าไหร่วะทำไมมัน drift เร็วจังวะ
น่าต้นๆนะคะ รู้สึกว่าแค่ปัดปรับแบบยางเดิมทั้งนั้นค่ะ
เหรอ โอ้ drift ยังไวอ่ะ นี่ โอเคตามมาแล้ว
มองหลังไม่ได้
<laughs>
<chuckles> เห็นมีกล้องมองหลัง
เอ้ยเอ้ย กินข้างทาง เอาใหม่เอาใหม่เอาสวยๆนี่ ไปครับแทนเดมครับแทนเดมครับ
เห็น <chuckles>
แต่แทนเดมรู้สึกว่าจะห่างจังเลยวะ โอ้โหตามไม่ทันมัวจะหมุนอยู่ เฮ้ยมากันเป็นกลุ่มเลยมา เดี๋ยวฟ้าว นั่นไงคันนั้นไง
โอ้คันนี้เขาดิฟโหดมากเลยไปแล้วเขาไปแล้ว เอ้า
ทาคุมิ ทาคุมิรีบไปส่งเต้าหู้ ใส่ต้องไปปรับกิฟต์ใหม่วะ ดูเขา drift กันเร็วมากเรา drift ตามใครไม่ทัน
<chuckles>
<laughs> เอาจริงกันเนี่ย drift ตามใครไม่ทันเลยอะ ไปครับโอเคโอ้โหสวยงาม
สักพักมีโซชนขอบ
<laughs> ยังไม่ชน
เคยเห็นไอ้ช่องนั้นน่ะดิฟสวยมากเลย
ใช่ช่อง yamatum เปล่า
<laughs>
<laughs>
ใช่แล้วค่ะน่าจะใช่แล้วล่ะ
เปลี่ยนด่านไหมเปลี่ยนด่านไปด่านเข่าดีกว่าเราอะนี่เปลี่ยนด่านบ้างดีกว่าครับทุกคนนะ
ได้ค่ะ
เชิญไปละ
โอ้โห
ไป อีอาร์เจ็ดวางเครื่องอะไรมา
ไอ้เครื่องหนูเหรอคะ
อ่ะฮะ
แพงสุดเลยค่ะ <chuckles> หนูไม่รู้เครื่องของเครื่องเรื่องเครื่อง <chuckles>
แพงสุด ไอ้เครื่องอะไรวะ
ใช่ค่ะ ไอ้ที่แพงสุดสุดอะค่ะ100,000น่าจะ 100,000อะค่ะ
หรอ
หนูไม่ค่อยรู้ไอ้พวกเรื่องชื่อเครื่องมันค่ะหนูรู้แต่ว่าอันไหนสวยอันไหนแรงหนูใส่หมดอะ
<laughs> เอา
<laughs>
แรงไว้ก่อนอะไรอย่างนั้น
ค่ะทั้งแรงแล้วก็สวยไว้ก่อนค่ะ <chuckles>
อ๋อ
โอ๊ย
เสียงเหมือนเครื่องวีอ่ะเขาไปส่งอันนี้กันแล้ว เฮ้ย GTR เฮ้ยตาม GTR ตาม GTR
ตามมาติดติดแล้วค่ะ ไปแล้วน้องไปนู่นแล้ว
ไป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  เฮ้ยเราจะต้องแซงมันให้ได้
แอะแอะแอะกินข้างละกินข้างทาง
นี่แซงมันแซงมัน แซงมัน เฮ้ยทำไมรถเป็นดินน้ำมันวะ
<chuckles> เอาทำไมกระตุกอีก
รถเป็นดินน้ำมันเว้ย คือแบบ
<chuckles>
ดิบๆไปพักๆหนึ่งไอ้รถคันที่อยู่ข้างหน้าเราแม่งกลายเป็นดินน้ำมัน
เอา เกมบั๊กอีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
อย่างฮา เคยสังเกตป้ายโฆษณาในเกมไหม
ไม่เลยค่ะ
ล
ต้องดูแล้วค่ะ
องสังเกตป้ายโฆษณาแบบว่าอันนี้ดูสังเกตซ้ายมือนะ
โอเคค่ะ
อย่างพวกอย่างโมโม่กลายเป็นอมโม่
โอ้ <chuckles>
<laughs> สปาโก้กลายเป็นอะไรวะ
ไหนอะ
อีโปคา
แต่ละอัน <chuckles>
<laughs> เอเปกกลายเป็น เอเด็กซี่อะไรเนี่ย <laughs> อย่างฮา จากเบมเมมอะไรวะเบมโบกลายเป็นบอมโบ
อืม <chuckles>
โอ้โห อย่างฮาเฟียวฟ้าวมากไปครับผม drift ยาวๆไปครับ สังเกตว่ารถเรานี่ไล่เบามานะครับผมเบาะนั่งก็ไม่มีนะ
<chuckles>
คน drift มันเป็นนั่งตรงไหนวะ
เบาะนั่งออกหมด
<laughs>
นั่งพื้น <chuckles>
เฮ้ยจะว่าไปเกมนี้มันไม่มีคนนะ
ใช่ค่ะ
มันมีแต่รถมา drift
อัจฉริยะมากเลยค่ะคนนั่งบังคับอยู่ข้างนอก <chuckles>
อ๋อเขากำลังทดสอบอันนี้ไง ไอ้ระบบ 5G
<chuckles>
ควบคุมรถจากระยะไกลอะไรอย่างงี้ เนี่ยรถแกเป็นดินน้ำมันอะเหมียว
<chuckles>
<laughs> เออมันเป็นงั้นวะ
บ้านอน ไม่นอนเป็นงั้น <chuckles>
ไม่มันจะเป็นทีนะมันจะเป็นดินน้ำมันพักหนึ่งอะแล้วก็กลายเป็นรถปกติ เออเนี่ยถ้า drift ห่างๆกันอะเนี่ยกลายเป็นดินน้ำมันละ
น่าจะบั๊กอะค่ะ <chuckles> <laughs>
เออแปลกดีว่ะ สงสัยสเปคอันนี้ไม่ถึง <laughs> ใส่ต้องปรับกราฟิกต่ำพอ drift ห่างกันปุ๊บกลายเป็นดินน้ำมันเลย โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามา drift ด่านหิมะกันบ้างครับดูซิว่าจะลื่นขนาดไหน ไปครับเราเอาโรตารี่ไปบ้างดีกว่า รถที่ห่างก็ลื่นเกินไป แวบ ทำไมเรา drift ไม่เป็นเลยวะ <laughs> ทำไมมาด่านนี้เรา drift ไม่เป็นเลยอะ
มันลื่นค่ะด่านเนี้ย
อารมณ์เหมือนรถมันเกาะถนนเกินอะ แล้วมันก็แบบผิดจังหวะไปหมดเลย ไปต้องเหยียบย้ำๆ ไปครับนี่ ไปพี่ฮานมาแล้ว อันนี้น่าจะเป็นพี่ห่าน แวบ แหม RX7 เหมือนกันนะ แต่คนละสายพันธุ์
<chuckles>
อันนั้นเสียงโหดมากอะของเหมียวแม่งอย่างกับเสียงไอ้นั้นเลยอะพวก รถพวก เครื่องวีรถพวกแบบ muscle car อะไรอย่างเงี้ยระดับนี้เราต้องมาไต่เขากันแล้ว
<chuckles> ออกนอก map เลยค่ะ <chuckles>
นี่
ไต่ขึ้นไปต้นหอ
นี่
<chuckles>
นี่ถ้ามันออกนอกแบบได้นี่ฮาเลยเนี่ย มา drift วนโอลาฟดีกว่า เอ้า
โอลาฟอยู่ไหนอะ
ทะลุไม่ได้
นี่ไงโอลาฟ
เอ้ยทะลุได้เฉย
โอ้โอ้มาเหมือนกัน
<laughs>
<chuckles>
ทะลุได้เฉย
เอาใหม่ <chuckles> อย่างนี้มันต้องเอาใหม่ค่ะ <chuckles>
โอลาฟมันทะลุได้ว่ะ
โอลาฟปลอม <chuckles>
นี่ของแท้มันต้องอย่างงี้ <laughs>
<chuckles>
เอาแล้วมีคนเปิดก็ต้องมีคนตามจังหวะนี้
<chuckles> จะขึ้นยังไง
เออเนี่ยเวลาเห็นรถคนอื่นไกลๆนะกลายเป็นดินน้ำมันหมดเลยเว้ย
<chuckles> <chuckles>
เออแปลกดีว่ะ เกมน่าจะไปละ
เออ อ๋อนี่ไงมาแล้ว <chuckles> ติดด้วย
ดูดิว่าจะมีใครตามไหม มันต้อง
ติดแล้วเรียบร้อย
มีคนตามมาแน่เลย
ตอนนี้หนูติดแล้วค่ะรีอย่างเดียว <chuckles>
เรียบร้อย ไม่มีใครตามมาเขาไปกันหมดแล้วโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเหมียวกันได้ที่ช่องอะไรนะ
BM Onijung ค่ะ
BM Onijung โอเคเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมก่อน See you again บ๊ายบายครับ